เชือกฟางมัดกางเกงด้วยเหรอ
ดูในสภาพผมดูสภาพผมวันนี้เอาเชือกฟางมัดกางเกงเพราะว่า ไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว <laughs> น้ำหนักลงครับ เอา วันนี้ครับอยู่ที่ ร้าน มานพหรือร้านซอมิวเนี่ย ร้านมานพเทอร์โบและก็ร้านช่างเบนซ์นี่แหละซอมิวเทอร์โบครับ คือจะบอกว่า ถ้าใครอยากจะมาติดตั้งเทอร์โบนะครับ ไม่ต้องเอารถมาก็ได้นะ ถ้าอยู่ไกลกันก็ไม่ต้องเอารถมา ยกเครื่องใส่ อะไรส่งเคอรี่มาเลยก็ได้ <laughs> ได้ไหมซอ ยกเครื่อง ใส่เคอรี่มาก็ได้
เอามาเหมือนเดิมเหรอ
ส่งเคอรี่มา โอ้ยแสงไม่ถึงเว้ย ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนี่อยู่ครบทีมงานเลยทั้งช่างเป้ยก็อยู่ด้วย
อันนี้เขาเครื่องรถเกี่ยวข้าว
ฮะ เครื่องรถเกี่ยวข้าวเหรอ
เขาเปลี่ยนเครื่อง
ใช่
โอ้โหเครื่องรถเกี่ยวข้าว
ถ้าอยู่ถ้า 10 ล้อไม่ต้องถอดเครื่องออกนะใส่มาเลย
ไปซื้อเครื่องมา
ซื้อเครื่องมาแล้วก็ถือโอกาสเลยมาเลยเหรอ
ใช่ต่อ
เลยมาให้เรา
ถามลูกค้าดูดิ
ติดตั้งเทอร์โบเลยใช่ไหม
ว่าเครื่องพัง
เครื่องพังโอเคไปยกเครื่องมาครับเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆแล้วกัน
ไม่เป็นเดี๋ยวพูดให้
เอานี่เอา
ใคร
เดี๋ยวผมจะให้ดูหย้อนแสงใส่รถ
หมอตึ๋งไง
ดีแม็กมานะครับ มุมนี้ชัดแต่คนบัง
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> หมอนี่อะไรวะกำลังยุ่งอยู่มันถ่ายอะไรวะ
มา คนออกไป คนออกไปใช่ไหมเดี๋ยวหมอถ่ายคนเดียว
ก็คือไปยกเครื่องมาใช่ไหมครับเจ้าของ ยกเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาติดตั้งเทอร์โบ ต้องถามช่างเบนหน่อยว่าเอาเทอร์โบอะไรใส่เขาเนี่ย
อันนี้เป็น HX40 ครับ
Holset hx40
โมเดิมเป็น JO เดิมพัง
โบเดิมคือ JO 74
8 JO 8
84 พังครับก็เลยเอานี่ครับ Holset hx40 โครงหลังเบอร์
55ครับตัวนี้
55ครับซ้อมว่าไงนะ
55ค่ะ
55ทำไมพูดเบาอย่างไร
วันนี้มาถ่ายทำไมวันนี้ไม่พอ
ไม่พร้อมทำไมไม่พร้อมอ่ะ
วันนี้ยังไม่สวย
ออกไม่สวยออกไม่สวยออกกล้องมาได้เอาผมโอ้โหเธอนะวันนี้ผมโทรมมากยังออกเลยเอา
ยังไม่สบาย อันนี้ก็คือเป็นรถเกี่ยวนะคะ
เป็นรถเกี่ยว
ใช่ลูกค้าคือซื้อเครื่องแล้วเรามาเกาะโบ
ซื้อเครื่อง เดี๋ยวสองทางนี้ผมไปทางนี้มันย้อนแสง
คือเพิ่งซื้อเครื่องมาก็เลยยกมาทั้งเครื่องเลย
คืออะไรนะ ไปซื้อเครื่องมา
ใช่ค่ะ
ไปฟิตเครื่องมาแล้ว
ยกใหม่เลย
ท่อเนี้ยใหม่
ยกใหม่เลยแล้วก็
ไอ้ชุดเนี้ยมันกอดกันอยู่ได้ไง
แล้วก็ซื้อมาติดตั้งเทอร์โบก็เลยยกมาทั้งเครื่อง
เออ
คือเราติดแบบนี้เราก็เดี๋ยวค่อยยกลงรถเกี่ยว
รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับ
ในกรณีที่แบบว่าลูกค้าเปลี่ยนเครื่องถ้าเครื่องอยู่บนรถอยู่แล้วไม่ต้องยกลงนะคะติดตั้งในนั้นได้เลย
ติดตั้งในนี้เลยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
ถ้าติดก็ไม่นานค่ะเพราะว่าเราเตรียมลูกค้านัดไว้แล้วเราก็เตรียมของ
เตรียมของไว้รอเลย
เตรียมเทอร์โบไว้อ่ะ
โทรมาบอกก่อนครับ
ค่ะ
ได้เลยจะได้จัดเตรียมไว้ให้รถเกี่ยวหรือรถอะไรก็ได้
อาจจะเพิ่มความแรงนิดนึง
ที่ซื้อเครื่องมา
ตัวนี้มันเป็นโบเดิมมันเป็นไอ้นี่มันเป็นตัวแปรผัน
แปรผัน
ซึ่งเราไม่ใช้ไงเราจะใช้เป็นธรรมดาคงวิ่ง
ฮิโน่8อะไร JO8C เป็นแปรผันเหรอ
ตัวนี้มันเป็น 8E คอมมา
โครงหลัง
8E ครับ
เร็ว
8E เหรอ
เขามาเร็ว
อ๋อเป็น 8E เขามันเร็ว
บอกคนไทยสุดยอด
คนไทยนี่สุดยอดไหม
สุดยอด
มีโบแต่ไม่เอา
แล้ว
ยอดแล้วมาทำเอง
ก็
คือฝรั่งอะไรว่าเดนมาร์กมันถามผมอยู่ผมไม่รู้จะตอบไง
ปั๊มเขามาเร็วมันใช้แปลปั๊มสาย
ทำแล้วค่ะ
ปั๊มเขามันเร็วไม่เอา
ยัดปั๊มสาย
ไม่เอา
เอายัดปั๊มสายใส่
เทอร์โบไม่เอาไปผ่านไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
คือแปลงได้คนไทยแต่คิดเองทั้งหมดไม่ได้
ใช่ อันนี้คือเราก็จะแบบ คือเราก็ทดสอบเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันโอเค
มันโอเคเราทดสอบมาหลายปีแล้วนะ
คือที่เราทำก็คือแบบว่าจะได้ให้ใช้พวกท่ออากาศเดิมได้เลย
ครับ
เอานี่ให้ได้
ก็เลยใช้เป็นโบรุ่นนี้ไม่ต้องแปลงอะไรเยอะ
ใช้เป็นเบอร์ โบรุ่นนี้ไม่ต้องแปลงอะไรเยอะเยอะเหรอ
มันก็ต้องแปลงแต่ว่าโดยส่วนประกอบแล้วคือมันจะพอดีกัน
มันจะพอดีกัน
มันจะแมท
มันจะแมทกันพอดีครับเนี่ย มีกำลัง
มีบ้างเล็กน้อย
ไล่อะไรเนี่ย
ที่ไหนใส่
ID อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เนี่ยไปก็ยก พี่ยก ติดรถเกี่ยวนี่ยกไปทั้งแท่นนี้เหรอหรือว่าต้องเอาเครื่องออก
ใส่แท่นนี้เลยยกทั้งนี้เลยครับ
โอ้ใส่แท่นนี้เลย
เข้าเลย
โอ้
นี่พร้อมจะขึ้นแล้ว
พร้อมจะขึ้นเลย เป็นอู่รถเกี่ยวครับ
ก็เป็น รถประกอบ
อู่ประกอบรถเกี่ยว
มีรถ
ประกอบนี้ครับ
ครับอ๋อเนี่ย
ซับพรเทพครับผมทีมงาน
ดู
ทีมงานอะไรนะ
ซับพรเทพการช่างครับผม
ซับพรเทพการช่างอยู่จังหวัดลพบุรี
นครปฐม
นครปฐม
นครปฐมเนี่ยบ้านเรานี่แหละ
ลูกค้ามาไกลค่ะ
นึกว่ามาจากลพบุรี
นี่นครปฐมนี่แหละ
เอาทีนี้ซับ
ทีมงานซับพรเทพครับ
เนี่ยซับ
FC เทพศิริน
นี่ซับพรเทพครับนครปฐมนี่ใครจะประกอบรถเกี่ยวติดต่อมาได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
ค้นหาใน Google ได้ไหม
รถแน่นอนครับเข้าไปดูเพจตาเจอซับก็ได้ครับผม
ติดต่อรถเกี่ยว
เข้าไปในเพจก็ได้ครับ
มีเพจอยู่ครับ
แล้วติดต่อเทอร์โบ
มีเพจอยู่ครับ
ติดนะไอ้นี่เราพี่
มาที่ไหนครับ
อะไรนะ
เทอร์โบนี่
เทอร์โบมาที่ไหนครับ
เทอร์โบนี่เลย
เพจไหน
เอาเทอร์โบจากไหนเนี่ย
พอมิว
ติดต่อเทอร์โบนี่
เดี๋ยวเปิดชื่อเพจกัน
เอาเทอร์โบที่ไหนก็ที่นี่ดิ
เบนซิ่งเทอร์โบนี่
เบนซิ่งเทอร์โบ
เห็นหน้าก็รู้ว่าช่างเบนซ์
อันนี้เพจอันนี้เพจ
อะไรอะไร
อันนี้
อะไร
สนใจ
เพจใคร
เพจหนูสิ
ได้สนใจ
อ๋อซอมิวเปิดเพจใหม่ครับซอมิวเทอร์โบ
เปิดนานแล้วแต่ไม่ค่อยว่างตอบ
บอกเลย บอกเลยบริการดีไม่ต้องกลัว
ไม่ บริการดีไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องไม่
รับรองการันตีโอเค
การันตีเลย1 เดือนพังมาเปลี่ยนได้เลย
หนึ่งเดือนพังไม่เปลี่ยน
ว่า
เขาบอกกันซะเยอะเลย
<laughs> รับประกัน1 เดือน อย่างนี้ก็นี่แหละครับก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม ไปแล้วเนี่ยให้ดูชัดๆเลยเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ เครื่อง Hino HO 8เฮ้ยไม่ใช่
JO8E
เครื่อง Hino ปะล่ะ
Hino
JO8E
JO 8E นะครับ 8E แปรผันนะ
มันเป็นตัวคอม
ทีแรกเดิมๆเป็นโบแปรผัน
เดิมโบเบผันครับ นี่แหละครับคนไทยมาแปลงหมดแล้วครับ อันนี้เอาไม่เอาเนี่ย พอท่อไอเสีย
ไม่ ตรงที่ท่ออากาศมันไปทางนี้ถ้ามันไม่ไป
นี่ครับก็เป็นแท่นนะฮะเป็น
มันเรื่องรถ
ใส่แท่นมาเลยครับ
อยู่ในบ้านไม่กลัวเลย
นี่ก็เป็น รถเกี่ยวครับก็ยกไปทั้งแท่นขึ้นประกอบเป็นรถเกี่ยวได้เลยครับ
แต่ว่ามันติดหัวเนี่ย หัวเนี่ยมันชนกันไปที
เอาเสร็จแล้ว นะจบแล้วครับ เหลือแต่ หาตำแหน่งที่ เหมาะสมแล้วก็คันน็อตท่านเองนะครับ สำหรับเครื่องอะไรนะเจ๊เอาใหม่ทีนี้
JO8E ค่ะ
JO8E ติดตั้งเทอร์โบ
Holset hx40 โข่งหลังเบอร์55ค่ะ
สำหรับ
สำหรับเกี่ยวค่ะ
รถเกี่ยวข้าวครับ
ใช่
โอเควันนี้
เครื่องใหม่
วันนี้
เก่าแท้
ไปแล้วได้เห็นแล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นว่ามีการติดตั้งเทอร์โบนะบนเครื่องที่ยกแยกออกมาจากตัวรถ
รู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม
คงมันยังอยู่เลย ใครจะยกมาก็ได้นะครับพวกรถเกี่ยว
เดี๋ยววันไหนว่างๆพาหมอไปเชียงกงเลย
เชียงกงเหรอ
เต็ม
เคยเห็นช่างเปอร์ไปอยู่
ติดเทอร์โบอยู่เชียงกงเป็นเครื่องอยู่เงี้ยเราก็ไปทำที่ร้าน
อะไรเอียว
ดูช้าๆดูโบ
ดูหมดแล้วดูไม่รู้จะไปดูไงแล้วเนี่ย
ใจ
จบ เนี่ยเป็นโบ Holset HX 40โครงหลังเบอร์55เอาจบแล้วครับจบแล้วจบ
บอกด้วยนะนี่ไม่ต้องแปลงนะ คือแบบรถแบบเดิมๆที่ว่า
อะไรไม่ต้องแปลงนะ
คือรถเดิมๆที่ว่าไปพร้อมใส่ได้เลยจากชุดไป แต่ว่าเบอร์นี้ไปไม่ต้องแปลงอะไรเลยสำหรับเครื่อง JO นะ
ครับเบอร์นี้ไปไม่ต้องแปลงอะไรเลย
ใส่ได้เลยครับ
เป๊ะ ลงตัวพอดี ยืนยันโดยอะไรนะอูอะไรนะ อีกทีสิ
อูอะไรพี่ ผมก็จำไม่ได้
อะไรเทพๆนะ
อ๋อ
พี่
ซับคอนเทพครับผม
ซับคอนเทพต่อรถเกี่ยวข้าว โดยเฉพาะไหม
เกี่ยวข้าวทั่วโลกเลย
เกี่ยวข้าวทั่วลานนะจ๊ะ
โอเคทั่วราชอาณาจักรไปดูในเพจได้นะครับ พอจบแล้วยาวแล้ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ไป โอเคไปแล้วครับ